ถ้าไม่ใช้ครีมนวดคอและหน้าอก เอามานวดแต่เป็นใช้โลชั่นทาผิวทั่วไปเอามานวดจะได้ผลเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรอ่ะโอเคตอบแบบนี้ค่ะ ได้ผล แต่ไม่เหมือนกันต้องบอกแบบนี้ไม่ใช่ไม่ได้ผลนะได้ผลคือการเอาผลิตภัณฑ์เนาะ บำรุงผิวมาทาคอทาอกทาตัวดีกว่าไม่ทาอ่ะข้อแรกเลยดีกว่าไม่ทาคือทาดีกว่าไม่ทาแต่มันจะดียิ่งกว่าถ้าได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีไซน์สูตรขึ้นมาเพื่อบำรุงผิวคอผิวหน้าอกเนื้อบริเวณหน้าอกเพราะว่า ผิวที่ตัวไม่เหมือนผิวคอ ถ้าลองจับดูที่คอมันจะเนื้อหนึ่ง ที่แขนนั่นก็เนื้อหนึ่งที่หน้าก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งเพราะฉะนั้นมันต้องแยกกันด้วยเหตุผลนี้แต่ถามว่ามันใช้ทดแทนกันได้ไหมใช้ทดแทนได้แต่ถามว่าเหมือนเป๊ะไหมไม่เหมือนอย่างเช่นพอคอกับอกเนี้ยมันจะมาเรื่องของการแบบจะต้องฟูละฟู firm แน่นอะไรเงี้ยส่วนผิวหน้าจะมีขาวกระจ่างใสรูขุมขนละเอียดเน้นแล้วก็ต้องระวังเรื่องสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าที่คอเนี่ยมันจะลง ความชุ่มชื้นได้หนักกว่าแล้วที่อกเนี่ยมันต้องมีกระบวนการแบบเกี่ยวกับแบบ firm ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องมีความเฉพาะตัวด้วยดังนั้นใช้อะไรที่มันตรงๆอ่ะมันตรงๆ คือนึกถึงว่าท่านปวดหัวขึ้นมาแล้วท่านก็ไปซื้อยาพารามาเงี้ย <laughs> คิดง่ายๆมันจะปวดจากอะไรไม่รู้กินพารากินพารากินพาราบางครั้งมันก็ตรงอาการบางครั้งมันก็ไม่ตรงถูกไหมคะแต่ถ้าท่านไปหาคุณหมอแล้วไปเช็คว่าเนี่ยปวดเพราะอะไรปวดเพราะอะไรแล้วก็อาจจะได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าได้ยาที่แบบว่ามันตรงๆตรงๆเลยอ่ะท่านก็จะพบว่ามันดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นการที่แบบไม่ได้ครอบจักรวาลเกินไปนะใช้แบบเฉพาะที่เฉพาะทางขึ้นไม่ได้ย่อมให้ผลดีกว่าอยู่แล้วนะคะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ งบประมาณถึง ละเอียดต่อความงามของตนอาจารย์ว่าควรแยก แต่ถ้าท่านที่แบบงบประมาณจำกัดแล้วก็อยากจะให้แบบว่าขวดเดียวเที่ยวไปทั้งตัวกระปุกเดียวเที่ยวทั่วตัวเนี่ยดีกว่าไม่ทาแน่นอนค่ะใช้ได้เลยใช้ได้เลยอย่างน้อยก็ช่วยทำให้ผิวพรรณทั่วเรือนร่างของเราดีขึ้นนะคะ